Willebrord Snell นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ ผู้ศึกษาเส้นทางของแสง เมื่อแสงมีทิศทางเปลี่ยนไป เราจะคำนวณมันได้อย่างไร Willebrord Snell นะครับ เกิดที่เมืองไลเดนในประเทศเนเธอร์แลนด์ เขาได้รับช่วงต่อจากพ่อนะครับในการดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งไลเดน แม้ว่าเขาจะมีผลงานมากมายนะครับในด้านของดาราศาสตร์ Navigation หรือการนำทาง แล้วก็ Geodesy ซึ่งเป็นศาสตร์ในการวัดขนาดของโลก แต่ผลงานชิ้นสำคัญของเขากลับกลายเป็นการค้นพบกฎการหักเหหรือ The Law of Refraction ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด โดยเรารู้จักอีกชื่อหนึ่งว่ากฎของ Snell เมื่อแสงที่เดินทางในอากาศนั้นจะเดินทางเป็นเส้นตรง แต่เมื่อมันผ่านเข้าไปในวัสดุที่มีความหนาแน่นมากกว่า แต่โปร่งใสอย่างเช่นแก้ว แสงมีการเปลี่ยนทิศทางขึ้นมา เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการหักเหหรือว่า refraction กฎของ Snell ได้อธิบายไว้ว่า ความโค้งงอของแสงนั้นจะขึ้นกับคุณสมบัติของวัสดุที่แสงส่องผ่าน เราเรียกค่าค่านี้ว่า ดัชนีหักเหหรือว่า refraction index หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Scacciate i venti di crudeltà.